กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายจิตติพจน์ วิริยะโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่ผมต้องขออนุญาต ได้อภิปรายนะครับก็เพราะว่ามันมีประเด็นอย่างนี้ครับ คือพวกเราพยายามจะนำเรื่องนิยามโดยทั่วไปของคำว่ากรรมาธิการ มาใช้กับ ร่างพระราชบัญญัติอำนาจเรียกของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเนี่ยมันก็เลยเกิดความสับสนครับแต่ถ้าหากว่าท่านประธานได้กรุณาดูรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านี่นะครับซึ่งเป็นฐานของเรื่องนี้เนี่ยนะครับ อยู่ใน อยู่ในวรรคที่ วรรคที่สี่ครับเขียนด้วยว่าคณะกรรมาธิการตามวรรคหนึ่ง มีอำนาจเรียกเอกสารจากบุคคลใดนะครับสังเกตนะครับว่าคณะกรรมาธิการที่มีอำนาจเนี่ยนะครับจะต้องเป็นคณะกรรมการตามวรรคหนึ่งเท่านั้น ก็คือมี ตามที่กำหนดนะครับในวรรคหนึ่งว่าสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภามีอำนาจเลือกสมาชิก ของแต่ละสภาตั้งเป็นคณะกรรมการสามัญและมีอำนาจเลือกบุคคลที่เป็นสมาชิกหรือไม่ได้เป็นสมาชิกตั้งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญและหรือคณะกรรมการร่วมกันตามมาตราหนึ่งสามเจ็ดเพื่อกระทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คณะกรรมาธิการที่จะมีอำนาจเรียกเนี่ยเป็นคณะกรรมาธิการตามวรรคหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าถ้าหากว่าเราพยายามจะใส่ นิยามคณะกรรมาธิการให้ครอบคลุมทุกชนิดนะฮะ อยู่ในนิยามของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยพอในมาตราหกหรือมาตราอื่นๆเนี่ยท่านก็ใช้คำว่าคณะกรรมาธิการมีอำนาจไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าคณะกรรมการทุกชนิดเนี่ยนะ จะมีอำนาจตามพบรคำสั่งเรียกด้วย ซึ่งมันก็เลยจะทำให้เกิดปัญหาว่าอาจจะขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าวรรคสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อให้มันจำกัดเฉพาะในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกเท่านั้นนะครับ ผมคิดว่านิยามคำว่าคณะกรรมการที่จะมีอำนาจตามพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกเนี่ยท่านก็เขียนให้ชัดเจนนะครับว่าคณะกรรมการที่จะมีอำนาจตามร่างพระราชบัญญัติ คณะกรรมการที่มีอำนาจตาม คำสั่งอำนาจเรียกของสภาผู้แทนเนี่ยนะและวุฒิสภาเนี่ยก็ให้มีจำกัดเฉพาะตามวรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญเท่านั้นก็จะตรงตามรัฐธรรมนูญและไม่เกิดความสับสนส่วนนิยามของกรรมาธิการว่าจะครอบคลุมอะไรบ้างผมคิดว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ไม่เกี่ยวข้องกันครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ